ตัวเต็ม Attack on Titan ตอนที่ 136 กับการตัดสินใจที่ต้องฆ่าเอเลนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan เป็นตัวเต็มนะครับของมังงะตอนที่ 136 นะครับซึ่งเนื้อเรื่องตอนนี้เข้มข้นมากๆเลยการต่อสู้นะครับก็จัดเต็มมากๆด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆแล้วก็แจ้งเตือนนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage เหตุการณ์ในตอนนี้ถูกเริ่มต้นขึ้นเมื่อชาวมาเลนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านชาวเอลเดียหรือมาเลนะครับที่อยู่ในสถานที่เดียวกันพวกเขาต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เขาได้เห็นอยู่เบื้องหน้าเมื่อเห็นบรรดาฝูงไททันทั้งหลายกำลังมุ่งหน้าเพื่อเข้ามาโจมตีพวกเขาแต่สิ่งที่พวกเขานะครับเห็นอยู่เบื้องหน้าเป็นสิ่งที่พวกเขาตกใจมากกว่าเมื่อเห็นนกยักษ์นะครับกำลังบินมาพร้อมกับมีผู้คนนั้นกำลังขี่อยู่บนนกอยู่ซึ่งนกยักษ์ตนนี้นะครับก็เป็นทางด้านของฟาลโก้นั่นเองโดยเขานะครับแปลงร่างเป็นร่างไททันร่างไททันของเขานะครับสามารถกลายเป็นนกเหยี่ยวได้ซึ่งในตอนนี้ทางด้านกาบีที่เธอกำลังขี่อยู่บนหลังทางด้านของฟาลโก้เธออาสาตนเองนะครับในการที่จะต่อสู้เพื่อทำการหยุดแผ่นดินที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในขณะนี้โดยก็ได้มีการบอกเหตุผลแหละครับว่าทำไมกันนะครับฟาลโก้ถึงได้บินมาในการช่วยเหลือในตรงนี้เป็นเพราะว่านะครับฟาลโก้เขาไม่สามารถยับยั้งนะครับการแปลงร่างของตนเองได้จึงทำให้เรือที่พวกเขานะครับมุ่งหน้ามาตรงนี้นะครับก็ทำการล่มลงไปนะครับจากการที่ฟาลโก้นั้นแปลงร่างเป็นนกยักษ์แต่ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเยเลนาเอยนะครับหรือว่าคิโยมินะครับทั้งสองคนนะครับก็รอดพ้นแล้วก็ปลอดภัยนะครับไม่ได้เป็นอะไรจากการที่ฟาลโก้นั้นทำการแปลงร่างนะครับในการขึ้นมาตรงนี้เหตุการณ์นะครับถูกตัดเพียงด้านฝั่งของพวกฟาลโก้อีกหนึ่งครั้งโดยตอนนี้กาบีนะครับเธอทำการพูดมาด้วยความมั่นใจว่าเธอนั้นจะหยุดความสับสนวุ่นวายนะครับของเหตุการณ์ครั้งนี้เองด้านไรเนอร์นะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับเขาถึงกับตกใจและหน้าตาของเขาก็ซีดเซียวเลยแหละครับเขารีบพูดกับทางด้านฟาลโก้ในทันทีนี่ฟาลโก้นายจำได้ไหมสิ่งที่นายเคยให้สัญญากับฉันเอาไว้ทางด้านฟาลโก้ที่เป็นไททันอยู่ในตอนนี้นะครับแววตาของเขามุ่งมั่นและรีบตอบกลับไปในทันทีแน่นอนครับผมจะทำคุณไรเนอร์บราวน์โดยภาพก็ถูกย้อนกลับไปนะครับในอดีตก่อนหน้านี้เป็นคำสัญญากันนะครับระหว่างฟาลโก้กับไรเนอร์โดยฟาลโก้นั้นนะครับเคยให้คำสัญญากับไรเนอร์แหละครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทางด้านของฟาลโก้นั้นจะเป็นคนปกป้องทางด้านของกาบีเองทางด้านแอนนี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยสีหน้าของเธอดูกังวลนะครับเธอทำการถามมิกาสะเลย ตอนนี้อามินไม่สิพีคเนี่ยเธอไปอยู่ที่ไหนล่ะทางด้านมิกาสะนะครับเธอรีบตอบกลับมานะครับด้วยสีหน้าที่กังวลด้วยเช่นกันอามินเหรอตอนนี้เขาถูกไททันจับตัวไปอามินในตอนนี้ตกอยู่ในอันตรายสุดๆเลยล่ะเมื่อแอนนี่ได้ยินแบบนั้นนะครับดูได้นะครับจากแววตาของเธอเธอรู้สึกกังวลนะครับว่าอามินจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับจากการถูกจับไปในครั้งนี้ซึ่งในตอนนี้ทางด้านอามินก็ถูกจับตัวไปนะครับอยู่ในบริเวณส่วนหางนะครับของทางด้านกระดูกของไททันซึ่งด้านมิกาสะนะครับเธอทำการขอร้องทางด้านของแอนนี่นะครับให้ช่วยเหลืออามินนะครับจากการถูกจับมาให้ได้ซึ่งแอนนี่นะครับทำการรับปากว่าเธอนั้นนะครับจะทำการช่วยให้อามินสามารถรอดนะครับจากการที่ถูกไททันจับกุมไปให้ได้ โดยในตอนนี้นะครับทางด้านไรเนอร์พยายามจะหาวิถีทางนะครับในการช่วยเหลือพรรคพวกของพวกเขาโดยการที่เขานะครับทำการบอกแหละครับว่าตอนนี้เขาทำการเอาระเบิดพันไว้ที่ต้นคอของทางด้านเอเลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ไม่สามารถระเบิดที่ต้นคอของเอเลนได้เนื่องจากว่าเหล่าบรรดาไททันค้อนสงครามนะครับทำการมาขวางเอาไว้จึงทำให้ในตอนนี้พวกเขานะครับไม่สามารถทำให้ระเบิดนะครับที่ต้นคอของเอเลนสามารถระเบิดเพื่อทำร้ายเอเลนได้เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับทางด้านของรีวายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเช่นกันทางด้านของรีวายในตอนนี้นะครับจึงทำการสั่งแผนในทันทีนี่พวกนายเนี่ยฟังฉันให้ดีนะเดี๋ยวเราจะแบ่งคนไปกลุ่มหนึ่งเพื่อช่วยเหลืออามินซะและทำให้เจ้าอามินเนี่ยกลายร่างเป็นไททันมหึมาเพื่อทำการระเบิดจากข้างในส่วนอีกทีมหนึ่งเราจะไปเพื่อทำการโจมตีที่ต้นคอของทางด้านเอเลนซะซึ่งทั้งสองการโจมตีนี้เราจะทำการโจมตีให้มันพร้อมกันเมื่อมิกาสะเธอได้ยินแบบนั้นเธอตกใจนะครับทำการหันกลับมาที่ทางด้านของรีวายนะครับเพื่อยืนยันแผนอีกหนึ่งทีว่ารีวายนั้นนะครับจะทำแบบนั้นจริงหรือเปล่าส่วนทางด้านรีวายนะครับยังยืนยันคำตอบเดิมนะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าตอนนี้พวกเขากับเอเลนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับแผนการทุกอย่างจะต้องเริ่มขึ้นเหมือนเดิมซึ่งทางด้านมิกาสะนะครับเธอดูเหมือนว่าจะไม่เห็นด้วยนะครับทางด้านคอนนี่นะครับรีบตะโกนโวยวายออกมาในทันทีโดยทำการบอกเลยครับว่าเธอจะแต่ว่าอะไรนักหนาฮะมิกาสะอย่าลืมสิเราเกือบตายไปแล้วนะถ้าเราเนี่ยไม่ได้บินขึ้นมาที่นี่ทางด้านแจนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยจึงทำการช่วยพูดเสริมคำพูดของคอนนี่ใช่แล้วก่อนหน้านี้เราเกือบไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำทางด้านรีวายหน้าตาของเขาก็เซ็งๆด้วยแหละครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วฉันก็มีเรื่องอยากจะบอกไอ้เจ้าโง่เอเลนมากมายเลยล่ะแต่ว่าในตอนนี้ซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นได้เลยแหละครับว่าตอนนี้ทุกคนนั้นก็เริ่มหมดความเชื่อถือนะครับทางด้านของตัวของเอเลนแล้วทางด้านแจนนะครับจึงต้องทำการพูดความจริงนะครับกับทางด้านมิกาสะให้ยอมรับให้ได้โดยแจนก็บอกเลยแหละครับว่านี่มิกาสะพวกเรานั้นจำเป็นที่จะต้องฆ่าเอเลนแล้วล่ะนะโดยทางด้านมิกาสะในตอนนี้นะครับใจของเธอก็ลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับหลังจากที่รู้ว่านะครับพวกเธอนั้นจะต้องทำการฆ่าทางด้านของเอเลนทางด้านแอนนี่นะครับรีบกระชากคอของมิกาสะในทันทีโดยทำการบอกมิกาสะแหละครับว่านี่มิกาสะเธอฟังให้ดีนะก่อนอื่นเลยเราต้องโฟกัสไปที่การช่วยเหลืออามินก่อนซึ่งด้านมิกาสะในตอนนี้นะครับใจของเธอเลื่อนลอยไปหมดแล้วนะครับแต่เธอก็ต้องตอบมาว่าโอเคนะครับเพราะว่าเธอนั้นก็ต้องช่วยเหลืออามินด้วยเช่นกันโดยทางด้านกาบีนะครับเธอก็ทำการพูดมาเลยแหละครับว่าตอนที่เธอนั้นทำการยิงที่หัวของเอเลนนะครับดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างพุ่งออกมาจากตัวของเอเลนและมันก็ทำการเชื่อมเข้ากับหัวที่หลุดไปของทางด้านเอเลนซึ่งด้านกาบีนั้นนะครับเธอก็ทำการพูดเลยแหละครับว่าหรือนั่นจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันเกี่ยวกับพลังไททันราชาถ้าอย่างนั้นมันคงจะเป็นพลังที่แท้จริงของพลังไททันพวกเราจำเป็นจะต้องทำมันอีกหนึ่งครั้งเราจะต้องตัดหัวเจ้านั่นให้ได้อีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับทางด้านฝั่งของมาเลนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ชาวเอลเดียนะครับที่อยู่ทางด้านกับฝั่งของชาวมาเลทำการปลดปลอกแขนนะครับของตัวเองออกซะนะครับเพราะว่าปกติแล้วชาวเอลเดียนะครับจะต้องทำการใส่ปลอกแขนของตนเองเพื่อทำการยืนยันนะครับสถานะของตนเองซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างชาวมาเลกับทางด้านชาวเอลเดียนะครับโดยทั้งสองฝั่งนะครับก็ทะเลาะกันนะครับกับเรื่องไม่เป็นเรื่องมากๆเลยและเหตุการณ์ถูกตัดไปยังด้านของฟัลโก้นะครับที่เขากำลังทำการบินขึ้นไปบนฟ้านะครับโดยตอนนี้พยายามจะบินเข้าไปให้ใกล้นะครับทางด้านของไททันของเอเลนให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้และตอนนี้เหล่าบรรดาไททันค้อนสงครามที่อยู่ในตัวของทางด้านของเอเลนนะครับทำการยิงธนูนะครับเพื่อทำการยับยั้งทางด้านของฟัลโก้ ฟัลโก้นะครับทำการบินเข้าไปนะครับด้วยความเร็วที่มันสูงมากกว่า เพื่อทำการบุกเข้าไปนะครับให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ในการหลบการโจมตีนะครับของการโจมตีของเหล่าบรรดาไททันค้อนสงครามนะครับที่อยู่ในตัวของเอเลนซึ่งด้านฟัลโก้นั้นนะครับก็สามารถหลบการโจมตีนั้นได้ และตอนนี้นะครับทุกคนก็พยายามกระโดดลงไปนะครับจากตัวของฟัลโก้โดยมีทางด้านของไรเนอร์นะครับในการประเดิมการโดดเป็นคนแรก ตอนนี้ทุกคนนะครับก็ทำตามหน้าที่ของตนเอง ซึ่งด้านไรเนอร์ในตอนนี้นะครับที่โดดลงไปเขาอยู่ตรงกลางนะครับห้อมล้อมไปด้วยเหล่าบรรดาไททันค้อนสงครามนะครับที่ล้อมตัวเขาไว้ ซึ่งด้านไรเนอร์นั้นนะครับก็สามารถจัดการนะครับเหล่าบรรดาไททันนั้นได้ ส่วนด้านแจนนะครับอาศัยจังหวะนี้เขารีบพุ่งไปนะครับเพื่อทำการทำตามแผนของตัวเองให้สำเร็จนะครับส่วนทางด้านพีคนะครับที่ก่อนหน้านี้ถูกทางด้านเอเลนจับตัวเอาไว้ เธอทำการนะครับหนีออกมาได้นะครับแต่เห็นว่าทางด้านแจนในตอนนี้นะครับกำลังพลาดท่านะครับให้เหล่าบรรดาไททันนะครับของทางด้านเอเลนในการโจมตีทางด้านพีคนะครับจึงทำการกลายร่างของตนเองนะครับในการช่วยเหลือโดยการที่เธอแปลงร่างนะครับและทำการช่วยเหลือทางด้านของแจน เพื่อยับยั้งนะครับไม่ให้เหล่าบรรดาไททันตนอื่นนะครับในการมาหยุดทางด้านของแจนนะครับและในตอนนี้นะครับเหล่าทีมที่2นะครับก็กำลังโดดลงไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมิกาสะเอยคอนนี่นะครับและทางด้านของแอนนี่ทั้ง 3 คนนะครับโดดลงมานะครับจากทางด้านตัวของทางด้านฟาลโก้เพื่อไปอยู่บนหลังนะครับของไททันของเอเลนและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปทางด้านของรีวายนะครับโดยตอนนี้รีวายนะครับพยายามที่จะมองหาตัวของทางด้านของซีกนะครับที่อยู่ในตัวของทางด้านไททันของเอเลนโดยด้านรีวายนะครับเขานึกถึงอดีตนะครับเหล่าบรรดาพ้องเพื่อนของเขานะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่านี่เออร์วินฉันไม่เคยเป็นภาระแบบนี้มาก่อนเลยในสงครามแบบนี้ ฉันไม่เคยทำพลาดเวลานายสั่งฉันเลยล่ะเออร์วินยกเว้นรอบนี้ทั้งที่จะเป็นคำสั่งสุดท้ายแล้ว แต่ฉันก็ทำไม่ได้บทบาทของพวกเรา ฉันคิดว่ามันต้องจบแค่นี้แหละ ฉันจะพาให้พวกเด็กบ้านี่เนี่ยมันไปที่ทะเลที่มันฝันของมันให้ได้ และสิ่งสุดท้ายฉันไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ฉันเนี่ยไม่ได้ช่วยนายในวันนั้นเออร์วิน ฉันช่วยเจ้าเด็กอาร์มินนั้นมา เพราะว่าฉันเห็นแววตาของมัน เจ้าเด็กอาร์มินนั้นมันเหมือนกับนายมากๆเลย แววตาคู่นั้น ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นภาพในอดีตนะครับระหว่างทีมสำรวจนะครับของพวกของรีวายนี่แหละตั้งแต่อยู่กันมานะครับว่ารีวายเจอนู่นเจอนี่กันมา ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นภาพความทรงจำของเขาที่มันดีงามมากๆเลยนะครับซึ่งด้านรีวายนะครับหน้าตาของเขาในตอนนี้นะครับรู้สึกเศร้ามากๆเลย ที่ในตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาเพื่อนๆของเขาเหลือเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้น โดยเหตุการณ์ถูกตัดไปยังด้านของแอนนี่นะครับโดยเธอนั้นก็กลายร่างนะครับเป็นไททันเพศหญิง โดยเธอนะครับพยายามยับยั้งนะครับเหล่าบรรดาไททันทั้งหลาย ซึ่งในตอนนี้นะครับพวกของมิกาซาเองก็ใช่ว่านะครับจะไปที่ทางด้านหัวของด้านเอเลนได้อย่างง่ายดายทางด้านแอนนี่นะครับจึงทำการโยนทางด้านของมิกาซาไปนะครับด้วยความเร็วสูง เพื่อทำการพามิกาซานั้นนะครับไปให้ใกล้ทางด้านหัวของด้านเอเลนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ในตอนนี้นะครับพวกเธอก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากแล้วล่ะครับเมื่อถูกเหล่าบรรดาไททันทั้งหลายทำการล้อมตัวเอาไว้ และเหตุการณ์นะครับถูกตัดเพียงด้านของอามิน โดยอามินในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าวิญญาณของเขานะครับหลุดออกมาจากร่างนะครับอามินนะครับเห็นร่างกายของตัวเองนั้นกำลังนอนอยู่ จึงทำให้อามินคิดว่าหรือว่าเขาในตอนนี้ได้ตายลงไปแล้ว และในสถานการณ์นะครับที่กำลังวุ่นวายในตอนนี้นะครับอามินนะครับพยายามปลุกให้ตัวเองนั้นลุกขึ้นมา ให้ไปช่วยเหลือนะครับเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องของพวกเขานะครับและทันใดนั้นเองนะครับเขาสังเกตได้ว่าที่มือของเขานะครับมีทรายขึ้นมา จึงทำให้เขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าในตอนนี้นะครับเขาอยู่ในเส้นทางหรืออยู่ใน path อยู่ และเขานะครับก็หันไปเห็นทางด้านของซีกนะครับที่อยู่ใกล้ๆเขาด้วย ซึ่งทางด้านซีกในตอนนี้นะครับเขากำลังก่อกองทรายอยู่นะครับซึ่งทางด้านของอามินนะครับจึงรีบเข้าไปนะครับในการไปทักทายทางด้านของซีก สวัสดีครับคุณซีกโดยทางด้านของซีกในตอนนี้นะครับเขาก็ไม่ได้สนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาตอบกลับมาสวัสดี นายคือเพื่อนของเอเลนใช่ไหม ทางด้านของยูมิวนั่นน่ะจะกินนายด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นการจบไปนะครับของมังงะ Attack on Titan ตอนที่ 136 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตอนนี้นะครับเชื่อว่าก็น่าจะสนุกหรือว่ามันมากๆเลยใช่ไหมล่ะสำหรับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปรอรับชมดูแหละเนาะซึ่งเราจะมีข้อมูลข่าวสารนะครับอัปเดตเกี่ยวกับ Attack on Titan เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้าน Facebook Fanpage ของผมหรือว่า YouTube นะครับก็ทุกท่านสามารถรับชมได้ 2 ช่องทางเลยเนาะและอยากจะรับชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะครับจะได้ทำให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ